พุทธศาสนิกชนชาวพิจิตรนะคะได้ร่วมทำบุญตักบาตรรับอรุณในทุกเช้าวันเสาร์ค่ะ ที่บริเวณกำแพงแห่งความภักดีอำเภอเมืองจังหวัดพิจิตรนายวีรศักดิ์วิจิตรแสงสีผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรได้นำพุทธศาสนิกชนชาวพิจิตรร่วมทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่พระสงฆ์เพื่อเป็นสิริมงคลต่อตนเองและครอบครัวอีกทั้งเพื่ออุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชในหลวงรัชกาลที่เก้าซึ่งบริเวณดังกล่าวจะมีพระบรมสาธิสลักษณ์ของพระองค์จำนวน ห้าสิบเก้า ภาพติดเป็นพิพิธภัณฑ์กลางแจ้งเป็นกำแพงแห่งความภักดีที่ประสบนิกรชาวพิจิตรน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมอุทิศถวายเพื่อเป็นอนุสรณ์แด่พระองค์ท่าน ซึ่งถือเป็นการดึงดูดประชาชนชาวพิจิตรตลอดจนนักท่องเที่ยวเพราะนอกจากจะมีการร่วมทำบุญตักบาตรแล้วยังได้มีโอกาสมาบันทึกภาพร่วมกับพระบรมสาธิสลักษณ์ของพระองค์ในคราวเดียวกันด้วย นอกจากนี้ที่บริเวณหน้าจวนผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรยังได้มีการนำผักผลไม้ของกินของใช้ที่น้องๆนักเรียนร่วมกันปลูกร่วมกันทำนะคะนำมาจัดจำหน่ายในราคาถูกที่สุดของจังหวัดพิจิตรในทุกๆเช้าวันเสาร์ โครงการตักบาตรรับอรุณจังหวัดพิจิตรได้กำหนดจัดขึ้นทุกวันเสาร์เวลาประมาณ เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีซึ่งนอกจากเพื่ออุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชในหลวงรัชกาลที่เก้าแล้วยังเป็นการปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมอันดีของชาวพุทธโดยเฉพาะชาวพิจิตรที่ขึ้นชื่อเป็นเมืองแห่งคนดีพึงมีความรักความสามัคคีความสงบสุขของจังหวัดโดยรวมอีกด้วยค่ะ